ไม่มี PayPal แต่อยากรับเงินจากลูกค้าต่างประเทศทำยังไงดี สมัคร Stripe แล้วใช้ได้จริงไหม วิดีโอนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Tabbie World Channel ค่ะสำหรับวิดีโอวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Stripe อีกแล้วนะคะ ก็หลังจากที่ทีมทำวิดีโอแนะนำเรื่องการสมัคร Stripe ไปเมื่อหลายๆวิดีโอก่อนหน้านี้แล้วก็ไม่ได้ทำต่ออีกเลยเนาะจริงๆเขาทีมทำอัปเดตเอาไว้ในเพจนะคะ ถ้าใครเข้าไปดูก็จะเห็นว่าขั้นตอนหลังจากที่สมัคร Stripe ไปแล้วมันมีอะไรบ้างเนาะแต่ว่าก็จะมาตอบคำถามในวิดีโอนี้ด้วยจะเป็นแนวแบบ คิว แอนด์ เอ ละกัน เพราะว่าหลังจากที่ทำวิดีโอนั้นออกไปแล้วอ่ะมีคนทักเข้ามาหาทับทิมเยอะมากเรื่องวิธีการสมัคร Stripe นะคะ เหมือนตอนนี้เหมือนเป็นแอดมินให้กับ eFirst Payment เลย ถามกันเยอะมาก มาจะตอบคำถามให้ค่ะ list คำถามเอาไว้แล้วนะคะ อันแรกเลยถ้าไม่มี PayPal ทำยังไงดีคะ ก็คือสำหรับใครที่อยากจะขายของออนไลน์ไปต่างประเทศ รับเงินจากลูกค้าต่างประเทศ รับเงินสกุลต่างประเทศ ก็ต้องบอกว่าต้องมี third party ที่เป็นผู้ให้บริการเนาะ รับเงินจากลูกค้าต่างประเทศแล้วค่อยโอนเข้าเงินเข้าบัญชีธนาคารไทยนะคะ ซึ่งปกติแล้วจะแนะนำเป็น PayPal แต่ว่า PayPal ตอนนี้ไม่รับให้เปิดบัญชีใหม่เนาะ ใครที่ยังไม่เคยมีบัญชีใหม่เลยอ่ะ มันก็แบบใช้ไม่ได้ใช่ไหม และผู้ให้บริการเจ้าอื่นก็ค่อนข้างที่จะ require เอกสารเยอะมาก แบบว่าถ้าเป็นใครเป็นนิติบุคคลจดทะเบียนบริษัทอะไรอยู่แล้ว สามารถ มีตัวเลือกเยอะกว่านี้นะ ให้ผู้ให้บริการเจ้าอื่นมีใช้บริการสมัครสมาชิกได้ฟรีไปเลยนะคะ แต่สำหรับใครที่แบบเป็นมือใหม่แล้วอยากจะทำออนไลน์เฉยๆ แบบไม่ได้อยากจะจดทะเบียนบริษัทอะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ทัพทีมยังหาคำตอบที่ดีที่สุดที่เป็นผู้ให้บริการที่แบบฟรีๆไม่ได้นะ ก็เลยต้องมาจบที่ Stripe ที่ทีมแนะนำไปเนาะ อย่างที่บอกก็คือ Stripe แบบเป็นผู้ให้บริการ payment gateway เจ้าหนึ่งที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะคะ ใช้กันทั่วโลก แล้วก็สามารถรับเงินได้ทุกสกุลเงิน รับบัตรเครดิตได้เกือบทุกบัตรนะคะ แล้วก็มีความน่าเชื่อถือด้วย สำหรับรายละเอียดว่า Stripe คืออะไร มีข้อดีข้อเสียยังไง มีการทำงานยังไงอย่างเงี้ย ทัพทีมอธิบายไว้ในวิดีโอก่อนหน้านี้เนาะ ไปดูกันได้นะคะ จะไม่อธิบายรายละเอียดตรงวิดีโอนี้เนาะ และคำถามต่อไปก็คือทำไมสมัคร Stripe ต้องเสียเงินนะคะ ก็คือจริงๆ Stripe อะเวลาสมัครใช้งานอะมันก็ไม่ต้องเสียเงินหรอก แต่ด้วยความที่ Stripe อะไม่รองรับการใช้งานในประเทศไทยก็คือไม่ให้คนไทยสมัครนั่นเองนะคะ ก็เลยต้องไปหาวิธีแบบเทาๆมาแนะนำทุกคน <laughs> ซึ่งเรื่องนี้มันก็อยู่ที่มุมมองของแต่ละคนเนาะ ก็คือว่า ทับทิมก็เลยต้องใช้เงินในการแก้ปัญหานะคะ ไปจ้างเขาสมัครนั่นเอง ซึ่งบริษัทที่ทับทิมจ้างก็คือ First Payment นั่นเองค่ะคำถามต่อไปก็คือ First Payment เนี่ยเชื่อถือได้ไหมนะคะ ด้วยความที่ทับทิมก็ไม่แน่ใจหรอกว่าเขาเชื่อถือได้หรือไม่ได้ทับทิมก็ไปนั่งดูรีวิวเนาะนั่งดูรีวิวในเพจเขานั่นแหละ แล้วก็ทิมก็ทักไปคุยกับเขา แล้วก็มีโอกาสได้คุยกับ founder เขาด้วย ถามว่าเชื่อถือได้ไหม ด้วยความที่มันต้องเสียเงินในการสมัครเนาะ ต่ำสุดเนี่ย plan อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ยูโร ประมาณ ห้าพันหกร้อย บาทนะคะ และเรายังต้องส่งเอกสารโน่นนี่นั่นไปให้เขาอีก สิ่งที่เราต้องใช้ก็คือ Passport ค่ะ แล้วก็บัญชี Payoneer นะคะ แล้วก็เว็บไซต์ที่เรามีที่เราจะใช้ขายของนั่นเอง ส่งไปให้เขา ให้เขาดำเนินการสมัคร Stripe ให้เรา อ่าด้วยความมันต้องเสียตังค์ ด้วยความต้องส่งเอกสารโน่นนี่นั่นไปให้เขา ก็ไม่รู้ว่าน่าเชื่อถือไหม ถ้าพิมพ์มารีวิวแบบปากเปล่าแบบไม่เคยใช้เองอ่ะ มันก็จะแบบถ้าทุกคนโดนโกงขึ้นมา ซวยอีก <laughs> ก็เลยอ่ะสมัครเองเลยแล้วกันนะคะ ก็นั่นแหละ ก็คือตอนนี้ทับทิมก็ได้ account Stripe มาแล้วที่เป็นชื่อของทับทิมเองเลย ไอ ดี Passport ทับทิมเองเลย สิ่งที่ไม่ใช่ของทับทิมก็คือที่อยู่นะคะ ที่อยู่จะเป็นที่อยู่ของเยอรมันนะคะ คนที่เขาสมัครให้นั่นแหละ ก็คือเป็นที่อยู่ของเยอรมัน เราก็สามารถใช้งาน Stripe ได้นะคะ ก็ก็ลองใช้งานแล้วก็รับเงินได้ปกตินะคะคำถามต่อไปทำไมต้องมีบัญชี Payoneer นะคะ ก็เออวิดีโอก่อนหน้านี้ไม่ได้อธิบายว่าทำไม แต่ต้องมีนะ ก็คือว่าเวลาเรารับเงินจากลูกค้า ลูกค้าซื้อของหน้าเว็บไซต์เราเงินเราจะส่งไปที่ Stripe ถูกไหม ทีเนี้ยจะถอนเงินจาก Stripe เข้าบัญชีธนาคารของไทยโดยตรงไม่ได้ เพราะเขาไม่รองรับถูกปะ เราก็เลยต้องถอนจาก Stripe เข้า Payoneer ก่อน แล้วก็ถอนจาก Payoneer เข้าบัญชีธนาคารไทยค่ะ นี่คือขั้นตอนในการรับเงินทั้งหมดของเรานะคะ มันก็จะซับซ้อนนิดนึงเนาะ แต่ว่ายังไงอย่างน้อยเราก็สามารถรับเงินจากลูกค้าต่างประเทศได้นะคะ ในส่วนของรายละเอียดเกี่ยวกับ Payoneer พิมก็เคยพูดเอาไว้ในไลฟ์เนาะว่ามันมีค่าบริการยังไงเนาะ ก็เดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ข้างล่าง ใครที่อยากจะรู้เกี่ยวกับบัญชี Payoneer ก็ลองไปดูข้างล่างได้นะคะคำถามต่อไปนะคะ หลังสมัครมีขั้นตอนอะไรบ้างนะคะ จริงๆแล้วทับทิมว่าจะทำวิดีโอให้ดูแต่ละขั้นตอนแหละ แต่เนื่องจากว่า มันค่อนข้างจะเป็นข้อมูลส่วนตัวเนาะ พิมก็เลยไม่อัดวิดีโอก็แล้วกัน อธิบายแบบคร่าวๆให้แล้วกันเนาะ ก็หลังจากที่ได้รับ Account มานะคะ ทาง First Payment น่ะเขาจะสมัคร Gmail ให้เราอันนึงก็เป็นชื่อนามสกุลเราอะไรเนี่ยแหละ เราก็จัดการล็อกอินเข้าอีเมลอันนั้นเนาะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะส่งลิงก์มาให้เราติดตั้งแอปพลิเคชันอันนึงที่ชื่อว่า Google Authentication นะคะ อธิบายง่ายๆก็คือเป็นแอปพลิเคชันในการรับ โอ ที พี Password เวลาเราจะ ล็อกอินเข้า Account Stripe เนี่ยจะต้องมี โอ ที พี Password ส่งมาที่แอปพลิเคชันอันนี้นั่นเองค่ะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจก็ Google ดูได้นะคะสำหรับรายละเอียดของแอปพลิเคชันนี้ แล้วทาง First Payment เขาก็จะส่งขั้นตอนรายละเอียดมาให้เรานะคะว่าหลังจากที่เราได้รับ Account แล้วเนี่ยมีขั้นตอนอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ให้เราปฏิบัติตาม เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดแนะนำว่าให้อ่านให้ละเอียดทุกบรรทัดก่อนที่จะลงมือทำเนาะ ก็อ่านให้ละเอียดก่อนสักรอบสองรอบนะคะ ถ้าไม่เข้าใจก็ทักไปถามเขาหรือถามทับทิมก็ได้อะ <laughs> เออ ก็คืออย่างแรกเลยอ่านให้ละเอียดอย่างที่สองนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนในการเอา Stripe เนี่ยมาใส่ในร้าน Shopify ของเรานะคะ เขาก็มีวิธีการบอกเนาะ ด้วยความที่ Account เราสมัครแล้วใช้ที่อยู่เยอรมันนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องซื้อ ไอ พี address ของเยอรมันมาด้วย ก็คือการซื้อ วี พี เอ็น อะไรพวกนี้ถ้าใครรู้เกี่ยวกับ วี พี เอ็น สามารถใช้ วี พี เอ็น ที่ตัวเองเอ่อใช้อยู่ปกติได้เลยนะ หรือว่าถ้าใครที่ไม่ค่อยมั่นใจเรื่อง วี พี เอ็น อะไรพวกนี้ ไอ พี address พวกนี้ก็คือสามารถ follow ตาม instruction เขาได้เลย ว่าเขาให้เข้าไปเว็บไหนแล้วซื้อ ไอ พี ยังไงเขาบอกขั้นตอนทั้งหมดนะคะ คือเราต้องซื้อ ไอ พี address ของเยอรมัน อ่าหลังจากนั้นเราก็เปิดเบราว์เซอร์อันนึงด้วย ไอ พี address ของเยอรมันนั้นค่ะ แล้วก็ล็อกอินเข้าไปใน Stripe นะคะ แล้วหลังจากนั้นจะเป็นการยืนยันที่อยู่ที่เราใช้สมัครก็เป็นที่อยู่เยอรมันใช่ไหมเราต้องทักไปหาเจ้าหน้าที่คนหนึ่งที่เขาดูแลที่อยู่ให้เรา ทักไปบอกเขาว่าเราสมัคร Stripe ผ่าน First Payment นะ ด้วยการด้วยที่อยู่อันนี้นะ แล้วเจ้าหน้าที่คนนั้นก็จะส่งเอกสารเกี่ยวกับที่อยู่นี้มาให้เราอารมณ์เหมือนว่าเราเป็นเจ้าบ้านเจ้าของบ้านนั่นแหละ เออ แล้วเราก็เอาเอกสารอันเนี้ยมายืนยันใน Stripe นะคะ พอยืนยันเสร็จปุ๊บทุกอย่างเรียบร้อยค่ะ ก็สามารถใช้งานได้เลย ขั้นตอนทุกอย่างเนี่ยน่าจะเสร็จภายในไม่เกิน เจ็ด วัน มันแล้วแต่ว่าเอ๊ะเรารันแบบเสาร์อาทิตย์หรือเปล่าเนาะ หรือว่าบางทีแบบทางเจ้าหน้าที่เขายุ่งหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะ ไม่เกิน เจ็ด วันก็สามารถใช้งาน Account ได้จริงๆอ่ะตั้งแต่ที่เราเอ่อเอา Account ไปผูกกับ Shopify อ่ะเรารับเงินได้เลยนะคะ คือลูกค้าสามารถจ่ายเงินให้เราได้เลยเนาะ ขั้นตอนหลักๆก็มีประมาณนี้นะคะ ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไร แต่ว่าเอ่อด้วยความที่ instruction มันเป็นภาษาอังกฤษอ่ะเออบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันยุ่งยากนิดนึงเนาะ แต่ก็ค่อยๆทำไปค่ะ ไม่ได้ยาก ทีนี้ก็จะมีหลายคนถามทับทิมเข้ามานะว่าแบบมันใช้ได้จริงไหมนะคะ ด้วยความที่ทับทิมอ่ะตอนสมัครอ่ะใช้ร้าน Shopify ที่เป็นแบบร้านสำรองในการสมัครเนาะ แล้วก็ไม่ได้ทำโฆษณาหรอกร้านเนี้ย เพราะฉะนั้นมันก็จะแบบไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรนะคะ แล้วทีเนี้ยมันก็บังเอิญบังเอิญว่าเมื่อวานน่ะมีมีออเดอร์เข้ามาพอดี คือด้วยความไม่ได้ทำโฆษณาไว้ใช่ไหม แต่แบบนานๆทีก็จะมีแบบว่าออเดอร์เข้ามาทีนึง <laughs> แบบงงๆ ก็เลยอ่ะเอา screenshot มาให้ดูนะคะว่าเนี่ยค่ะ เพิ่งเข้ามาเอ่อจริงๆ ลูกค้าจ่ายทับทิมมา ยี่สิบเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์นะคะ และด้วยความที่ Stripe เราเนี่ยเป็น Account ของเยอรมันใช่ไหม มันก็จะกลายเป็นสกุลยูโร แปลงเป็นสกุลยูโรให้เรานะคะ ก็จะเหลือประมาณ ยี่สิบสอง ยูโร แล้วก็หักอะไรก็ไม่รู้ไปเหลือ ยี่สิบเอ็ด ยูโรนะคะ ก็ตามนี้เลย แล้วก็ทีมเปิดไปหน้า payment เนาะ เปิดไปหน้า payment เนี่ยก็จะเห็นว่า เออเขามีการพยายามจ่ายอยู่ครั้งหนึ่ง อย่างอันบนอันล่าสุดเนี่ยก็คือว่าเขาเอ่อจ่าย complete ใช่ไหม ก่อนหน้านั้นน่ะที่มันไม่ complete ก็คือเหมือนเขาใส่รหัส ซี วี ซี ผิด แล้วก็ก่อนหน้านั้นอีกสองอันน่าจะเป็นลูกค้าอีกรายหนึ่งที่เขาพยายามจ่ายแล้ว มันจ่ายไม่ได้ทับทิมก็ไปดูรายละเอียดมันอยู่ที่ปัญหาอยู่ที่บัตรของเขานะคะ ไม่ได้อยู่ที่บัญชี Stripe เนาะก็ถือว่ารับเงินได้ปกตินะคะแต่ต้องเป็นบัตรเครดิตเท่านั้น ถ้าเป็นพวกบัตรเครดิตเสมือนอะไรอย่างเงี้ยน่าจะรับไม่ได้นั่นเองเนาะและสำหรับใครที่ยังรู้สึกว่าเอ๊ะมันใช้ได้จริงหรือเปล่ามีคนสมัครตามทับทิมไหมอยากจะบอกว่ามีคนสมัครตามทับทิมหลายคนแล้วนะคะ เพราะว่ามีคนทักมาคุยกับทับทิมว่าสมัครไปแล้วนะ ขั้นตอนต่อไปทำไงคือถามทับทิมมากันหลายคนเหมือนกันเออน่าจะประมาณสักสิบคนได้ แล้วก็มีคนมาช่วยทับทิมรีวิวเอาไว้นะคะ ในเพจทับทิมทับทิมแชร์เอาไว้เนาะของคุณเจนขวัญนะคะ ขออนุญาตมาแปะไว้ในวิดีโอ จริงๆก็มีหลายคนนะคะที่ทักมาในเพจทับทิมก็ไม่ขอเอามาแปะเอาไว้แล้วกันเพราะไม่ได้ขออนุญาตเออแต่ว่ามีคนสมัครแล้วใช้งานได้จริงนะคะอ่ะคิดว่าน่าจะตอบคำถามครอบคลุมแล้วนะคะสำหรับใครที่สนใจสมัครนะคะ ก็อย่างที่เคยบอกเอาไว้ว่าทักไปในเพจ First Payment ได้เลยนะคะ มีแอดมินตอบตลอดแล้วเขาก็จะถามหา coupon code เนาะถามว่าเรารู้จักมาจากใครก็อย่าลืมบอกว่ารู้จักมาจาก Tabbie นะคะ T A B B I E ค่ะ ก็จะได้รับส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับเรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับการสมัคร Stripe ผ่าน First Payment นะคะ ก็ไปดูได้ในวิดีโอก่อนหน้านี้เนาะโอเคสำหรับวิดีโอนี้คิดว่าน่าจะตอบคำถามหมดแล้วแหละ อย่างที่บอกนะคะ ใครมีคำถามอะไรก็ลองพิมพ์ทิ้งไว้ดูหรือว่าทักมาในเพจทับทิมก็ได้ ตอนนี้รู้สึกเหมือนเป็นแอดมินแล้ว ก็อย่างที่บอกคือถ้าพิมพ์ตอบได้ก็จะตอบ ถ้าตอบไม่ได้ก็จะบอกว่าไปถามเขาดูค่ะ <laughs> ไม่ใช่แอดมินเขานะคะ แต่ก็พยายามช่วยที่สุด ก็อย่างที่เคยบอกเอาไว้นะคะว่ามันมีค่าใช้จ่ายอะแต่ว่าก็ยังคงเอามาแนะนำเพราะรู้สึกว่ามีหลายคนที่เขายอมจ่าย มีหลายคนที่อยากจะสมัคร Stripe จริงๆ มีหลายคนที่อยากจะทำเอ่อขายของออนไลน์ไปต่างประเทศ รับเงินจากลูกค้าต่างประเทศจริงๆนะคะ ก็ลองดูแล้วกันว่าเอ๊ะมันเหมาะกับเราหรือเปล่าเนาะโอเคสำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ